บัวลอยเสร็จแล้วจ้า ฮะ พี่ซี่จี ฮะ พี่ซี่จี พี่ซี่จี โจซี่จี โจซี่จีออกมาเดี๋ยวนี้นะ โจซี่จี โจซี่จี
พี่ใหญ่
จีเซิง
เหลินเซิน พ่อ พ่อ
จีเซิง
ดึกป่านนี้แล้วออกมาทำไมกันเนี่ย
ไม่รู้สิแต่พ่อให้ฉันพาพ่อมาหาพี่ พี่ซี่จีไปแล้วนะ
ไปไหนเหรอ พ่อซี่จีไปหาพ่อเหรอเป็นไปไม่ได้
เมื่อกี้ซี่จีมาหาฉันเขาบอกว่าพวกแกเข้าพิธีแต่งงานแล้ว เขามาบอกพ่อ ให้บอกลูกว่าไม่ต้องตามหาเขาไปแล้วล่ะ
ทำไม เพราะอะไรกัน
จีเซอร์ ฉันไปก่อนนะ ฉันขอบคุณที่เธอดีกับฉันมาก เราเข้าพิธีกันแล้วเป็นผัวเมียกันแล้วฉันไม่โกหกเธอหรอก ฉันอยากจะอยู่กับเธอจริงๆไม่อยากพรากจากเธออีก แต่ฉันรู้ว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่อยากทำให้เธอผิดหวัง ฉันอาจจะไม่ได้กลับมาอยู่กับเธออีกเลย เพราะถ้าหลังคืนนี้เธอท้องลูกของฉัน หรือเธอคนเดียวจะทำยังไง ฉันเป็นลูกผู้ชาย ไม่อยากให้เธอแบกภาระหนักหน่วงไว้คนเดียวหรอก แบบนั้นไม่รับผิดชอบเอาซะเลย ฉันก็เลยเลือกที่จะไปจากเธอ เชื่อฉันนะ ถ้าฉันได้มีชีวิตรอดกลับมา ฉันจะอยู่กับเธอตลอดชีวิต ไม่พรากจากกันอีกเลย แต่ถ้าฉันตายไป ขอให้เธอลืมฉันซะ ไปตามหาความสุขที่แท้จริง ต่อให้ฉันตายไป ก็นอนตายตาหลับ
พ่อสามี แม่สามี พี่ซีจีไปแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันสัญญาแล้วฉันทำได้แน่นอน ฉันเป็นสะใภ้ตระกูลโจแล้ว เกิดเป็นคนแซ่โจตายเป็นผีแซ่โจ ไม่ว่าพี่ซีจีจะเป็นหรือตาย ฉันจะอยู่ดูแลบ้านหลังนี้ ไม่มีวันจากไป
冷傲寒流从未停，掠剑与吞并，令世界空寂。